สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ A Star Wars Story กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับตัวละครในภาพยนตร์เรื่อง Rogue One A Star Wars Story กันบ้าง ซึ่งเขาผู้นี้เป็นเจ้าหน้าที่จากกลุ่มกบฏที่มีความชำนาญการสูงในการเป็นสายลับและการสู้รบ และเขาผู้นี้ก็คือ กัปตัน Cassian Andor ผู้ที่มีวินัยอย่างมากในการปฏิบัติหน้าที่ โดยได้รับการยกย่องในฐานะที่เขาไม่เคยเกรงกลัวต่อภารกิจใดๆก็ตาม ที่ได้รับมอบหมาย ไม่ว่ามันจะอันตรายมากแค่ไหน และเอนดอร์ยังได้รับความนับถือจากบรรดาเจ้าหน้าที่รายอื่นๆ อันเนื่องมาจากเขาสามารถปฏิบัติภารกิจต่างๆ ได้อย่างตรงตามเป้าหมาย และใช้ทรัพยากรต่างๆในการปฏิบัติภารกิจเพียงน้อยนิด ซึ่งเรื่องราวและข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเขานั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็เชิญไปติดตามกันได้เลยครับ แคชเชียน เจรอน เอนดอร์ เกิดที่ดาวเฟสเมื่อ ยี่สิบหก ปีก่อนยุทธการยาวิน โดยในช่วงสงครามโคลน เอนดอร์ได้เข้าร่วมกลุ่มที่มีชื่อว่า Insurrectionist Cell ที่หนุนหลังโดยฝ่ายแบ่งแยก ออกสร้างความวุ่นวายในแถบกลุ่มดาวขอบนอก เพื่อต่อต้านสาธารณรัฐ ซึ่งเอนดอร์มีประสบการณ์ทางการสู้รบครั้งแรกในการฝึกเข้าเป็นทหารหน่วยนี้ เมื่อเขาอายุได้ หก ขวบ โดยการปาก้อนหินและภาชนะต่างๆ ใส่เหล่าวอล์กเกอร์และทหารโคลนของสาธารณรัฐ โดยเขายังได้เรียนรู้อีกว่า หากสามารถทำลายจุดสำคัญของเครื่องยนต์ได้ ก็จะสามารถทำให้พาหนะเหล่านั้นพังลงได้ในทันที ซึ่งในช่วงเวลาหนึ่งของสงครามโคลน พ่อของเอนดอร์ได้เสียชีวิตลงที่ดาวคาริดา ในขณะที่พยายามไปเดินขบวนต่อต้านการเพิ่มจำนวนทหารโคลนของสาธารณรัฐ โดยในปีเดียวกันก่อนที่ยุทธการยาวินจะอุบัติขึ้น เอนดอร์ได้เข้าร่วมกลุ่มกบฏเพื่อต่อต้านจักรวรรดิกาแล็กติก และนำเอาสาธารณรัฐกลับคืนมา ซึ่งเอนดอร์ได้ถูกชักจูงให้มาเข้าร่วมกลุ่มกับกลุ่มกบฏ โดยนายพล ดาวิด แดรเวน เนื่องจากแดรเวนเห็นว่าเอนดอร์มีความต้องการที่จะต่อต้านจักรวรรดิกาแล็กติก เพราะเอนดอร์นั้นเข้าใจดีว่า นโยบายและการเคลื่อนไหวของจักรวรรดิมีความรุนแรง ซึ่งสามารถทำให้อารยธรรมต่างๆ อาจถูกทำลายได้ โดยต่อมาเอนดอร์ก็ได้รับแต่งตั้งยศให้เป็นกัปตัน ปฏิบัติภารกิจเพื่อช่วยเหลือกลุ่มกบฏ ซึ่งเอนดอร์ได้รับหน้าที่ให้เป็นสายลับในการตรวจสอบความเคลื่อนไหวของจักรวรรดิกาแล็กติก ณ จุดต่างๆของกาแล็กซี่ โดยในช่วงเวลาหนึ่ง เอนดอร์ก็ได้มีโอกาสพบเจอกับหุ่นของจักรวรรดิรุ่น Security Droid เค ทู เอส โอ และได้นำมันมาตั้งโปรแกรมใหม่ให้รับใช้กลุ่มกบฏอีกด้วย ในช่วงเวลาที่เอนดอร์เป็นสายลับ และได้ออกไปปฏิบัติภารกิจที่แสนอันตรายอย่างนับไม่ถ้วนนั้น เขาได้ใช้นามแฝงต่างๆเพื่อปกปิดตัวตนที่แท้จริงเอาไว้ ซึ่งมีทั้งหมด สี่ นามแฝงด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง วิลลิกซ์ ใช้เมื่อไปปฏิบัติภารกิจบนดาวออสแมนเทลเพื่อแฝงตัวเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ สอง แอช ใช้เมื่อไปปฏิบัติภารกิจที่ดาวดาร์กเนลเพื่อติดต่อกับวุฒิสมาชิก สาม จอเรต เอสวอร์ด ใช้ในฐานะผู้ช่วยของพลเอกเกรนรีฟ และ สี่ ฟาลครัม ใช้เพื่อคอยสรรหาผู้ที่ต้องการจะเข้าร่วมกับฝ่ายกบฏในเขตแอลบาริโอ บริเวณกลุ่มดาวขอบนอก ซึ่งในเวลาต่อมา เอนดอร์ได้รับภารกิจให้เดินทางไปยังวงแหวนแห่งคราเฟรน ที่ทำให้เขาได้พบกับทีวิก คนส่งข่าวจากกลุ่มกบฏของซอลเกเรล่า โดยทีวิกได้บอกให้เอนดอร์รู้ว่าจักรวรรดิกาแล็กติกกำลังสร้างอาวุธมหาปลัยที่สามารถทำลายดาวทั้งดวงได้ และในขณะที่กำลังพูดคุยกันอยู่นั้น เอนดอร์ก็ได้จัดการกับสตอร์มทรูเปอร์สองนายที่สงสัยในพิรุธของเขา รวมถึงทำให้เอนดอร์จำเป็นต้องฆ่าทีวิกทิ้ง แม้ว่าเขาจะไม่อยากทำก็ตาม เพราะทีวิกนั้นแขนเจ็บทำให้ไม่สามารถปีนหนีออกไปจากบริเวณนั้นได้ บีบให้เอนดอร์จำเป็นต้องทำแบบนั้น และหนีออกไปจากบริเวณนั้นก่อนที่สตอร์มทรูเปอร์จะแห่กันมามากขึ้นและจับกลุ่มพวกเขาไปสอบสวนได้นั่นเอง ต่อมาเอนดอร์ก็ได้มาประจำการอยู่ที่ฐานทัพของฝ่ายกบฏบนดาวยาวินโฟ ซึ่งที่นั่นเขาได้พบกับจินเออร์โซที่ถูกนำตัวมาที่นี่เพื่อสอบสวน โดยคำสั่งของมอนมอตมาผู้นำของกลุ่มกบฏ ซึ่งจินเป็นลูกสาวของเกเลนเออร์โซ หนึ่งในวิศวกรผู้ที่ออกแบบและดำเนินการสร้าง Death Star อาวุธมหาปลัยของจักรวรรดิ โดยเอนดอร์ได้รับมอบหมายให้ไปทำภารกิจขโมยแบบแปลนของ Death Star มาจากพวกจักรวรรดิร่วมกับจินเออร์โซ และยังได้รับหน้าที่ให้คอยจับตาดูจินเอาไว้ หากเธอทำอะไรที่เสี่ยงอันตรายหรือคิดจะหนี รวมถึงยังได้รับภารกิจลับๆ ให้ลอบสังหารเกเรนเออร์โซทิ้ง เพื่อหยุดยั้งโครงการในการสร้าง Death Star ก่อนที่มันจะเสร็จสมบูรณ์นั่นเอง แต่สุดท้ายแล้วเอนดอร์ก็ไม่ทำเช่นนั้น เนื่องจากเขารู้สึกว่ามือเปื้อนเลือดมามากพอแล้ว คนที่ไม่รู้เรื่องอะไรก็ต้องมาตายจากภารกิจของเขาอย่างนับไม่ถ้วน รวมถึงเอนดอร์ยังรู้สึกผูกพันกับจินที่ร่วมเดินทางมาด้วย จึงทำให้เขาไม่กล้าที่จะสังหารเกเรนเออร์โซผู้เป็นพ่อของจิน ผู้หญิงที่เขากำลังตกหลุมรักนั่นเอง ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ก็สามารถไปติดตามกันต่อได้กับภาพยนตร์เรื่อง Rogue One A Star Wars Story กันได้เลยนะครับ เอาละครับ ต่อไปเรามาดูกันดีกว่าว่า กัปตันแคชเชียนเอนดอร์นั้น ใช้อาวุธและอุปกรณ์อะไรในการปฏิบัติภารกิจต่างๆบ้าง เริ่มจากอาวุธปืนไรเฟิลของเขาอย่าง เอ ทู เอส โอ ซี เอฟ อี ที่มีประสิทธิภาพรุนแรง สามารถยิงเจาะเกราะทั่วไปได้ เนื่องจากบริเวณปากกระบอกปืนนั้นมีจุดรวมพลังงานอยู่ รวมถึงยังสามารถถอดด้ามจับของปืนมาเป็นปืนพกขนาดสั้นได้อีกด้วย นอกจากนั้นในบางครั้ง เอนดอร์ยังมีอาวุธปืนสำรองอย่าง Sporting Blaster ที่เป็นปืนไรเฟิลโบราณ และมีน้ำหนักเบาเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินอีกด้วย ต่อไปเรามาดูกันที่เครื่องแบบและอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ภายในชุดกันบ้างดีกว่าครับ ซึ่งเอนดอร์สวมใส่เครื่องแบบของทหารทั่วไป พร้อมกับแจ็คเก็ตสีน้ำตาลแบบชาวคอเรเลียน ที่มีป้ายบ่งบอกถึงยศกัปตันของเขาติดไว้อยู่ และเครื่องระบุตัวตนที่มีเม็ดยาเอาไว้ใช้ฆ่าตัวตายได้หากถูกจับ และที่เข็มขัดยังมี Eleton Blaster Gas หลอดเชื้อเพลิงที่เอาไว้ใช้บรรจุในปืนไรเฟิล เอ ทู เอส โอ ซี เอฟ อี รวมถึงยังมีชุดอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้ปลดล็อกประตูนิรภัยต่างๆ หรือเรียกว่า Security Kit ซ่อนเอาไว้ในรองเท้าบูทของเขาอีกด้วย ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้เป็นสิ่งที่เอนดอร์สรรหามาใช้เองเนื่องจากหน้าที่ของเขาที่ต้องเป็นสายลับและมีโอกาสที่จะถูกจับได้สูง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของกัปตันแคชเชียนเอนดอร์วีรบุรุษของกาแล็กซี่ ผู้เป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญของฝ่ายกบฏที่ช่วยขโมยแบบแปลน Death Star มาได้ ผมหวังว่าเพื่อนๆจะได้รู้จักกับกัปตันผู้นี้กันไม่มากก็น้อย วันนี้รายการ A Star Wars Story และ Channel Star Force ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมกันมาอย่างดีจนจบคลิป หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตาม Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Channel คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องราวอะไร ก็ต้องติดตามการแจ้งข่าวในเพจ Facebook Star Force a Star Wars Story กันอีกเช่นเคย ขอพลังจงสถิตอยู่กับท่าน May the Force be with you. Bye bye ครับ
Did you know that wasn't me?
Where are you taking these prisoners?
These are prisoners.
Yes, where are you taking them?
I am taking them to imprison them in prison.
He is taking us to.
Quiet! And there's a fresh one if you mouth off again.
We'll take them from here.
That's okay. If you could just point me in the right direction, I can take them, I'm sure. I've taken them this far.
Hey, wait a second.
Take them away.
Wait!
Hey, droid.
You can't take them away.
I thought I told you to stay on the ship.
You did, but I thought it was boring and you were in trouble. There are a lot of explosions for two people blending in.
Freeze! Right!
You're right. I should just wait on the ship.